ทีมงานคนหลงป่านะครับ เต็มที่โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็ม เหมือนตอร์ปิโดเลยนะครับป้อมป้อมมาเลยนะ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวสู้คู่สุคน สวัสดี เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยอยู่ทางเมืองนอกนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับ เมื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า ผมสิไปเฮ็ดหยังเมื่อนี้นะครับเนาะมาตามผมไปเบิ่งครับว่าผมสิเฮ็ดหยังครับ
จะสันนะกะ ยี่ไม่ได้ใส่วะนะ
มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่ เมื่อนี้เฮาสิเทปูนครับไปเบิ่งว่าความยาวของมันอยู่ไส ทีมงานครับทีมงานทีมงาน เมื่อนี้พาพี่น้องมาเทปูนครับเมื่อนี้ นี่ครับ ครับความยาวอยู่พุ่นครับรถอยู่ไกลๆตรงครับ นี่คือ งานที่ผมรับเหมาไว้นะครับเนาะนี่เป็นส่วนหนึ่งของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวของผมนะครับ อ่ารับงานอันนี้ทีมงานช่างสิงห์นะครับ อันนั้น สร้างใหญ่เพิ่นครับสร้างใหญ่เพิ่น <laughs> นี่ครับเป็นถ้ำบ้านพักนะครับ ทำบ้านพักให้กับคนงานนะครับอยู่แถวปทุมครับ พร้อมหรือยังทีมงาน
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
อื้อหือ นี่ทีมงานเพิ่นมาเมื่อเช้านี่ครับ เพิ่นกลับบ้านไป สองสามมื้อขาลอยมาว่าซั่นจะไปเฮ็ดหยัง <laughs> ขาลอยกันเป็นแถบครับ นี่ครับ เป็นส่วนหนึ่งครับของ ที่พวกผมทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นว่า ทำงานตั้งแต่ หลายอาชีพครับบ่แม่นตั้งแต่ ไปหากินหาอยู่หาเที่ยวหาอยากหายิ่งหนูนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวก็คือนี่ครับรับเหมาไว้ด้านหน้าเป็นโครงสร้าง นะครับด้านหน้าเป็นโครงสร้าง กำลัง เชื่อมเหล็กนะครับแต่ส่วนนี้ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือตั้งแต่ เหลือ เหลือในในส่วนของห้องน้ำนะครับเนาะส่วนเนี่ย ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ นี่คือหนึ่งอาชีพครับ ของผมนะครับเนาะ มาเบิ่งกันต่อเนื่องนะครับเด้อเมื่อยครับเมื่อยครับผม มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นหม้อตามาก่อนนะครับเนาะเพราะว่าท่อมันไกลนะครับ ท่อมันไกล มาแล้วมาแล้ว ไล่ท่อนะครับตอนนี้เนาะ เอาปูนเหลวมาก่อนไล่ท่อ โอ้ครับความยาวเบิ่งรถครับ <laughs> รถจอดอยู่หุ่นเดี๋ยวผมสิซูมไปเบิ่งครับ
ยิง ยิงเลย ยิง เหนียววะ เอาเหนียวอยู่วะ
นี้ที่เราหยุดไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือรถปูนถอยเข้ามาไม่ถึงรถปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูนะครับว่ามันติดยังไง ดูระยะของท่อที่ยิงมานะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มาดูบรรยากาศ คือนี่คืองานก่อสร้างนะครับ นี่เป็นโครงเหล็กนะครับที่พวกเรายิงไว้นะครับ นี่ครับ ไปดูนะตอนนี้รถติดครับรถปูนถอยเข้าไม่ถึง อันนี้ก็ยังยิงโครงไม่เสร็จนะครับก็ เพิ่งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นรถปั๊มนะครับยิงปูนนะครับ ยิงจากตรงนี้นะครับไปนู่นเลยหลัง ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ แตกอีกแล้ว นะครับนี่รถ ปั๊ม รถปูนติดนะครับเข้าไม่ถึง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวมันกับพ่อมีอยู่ มีใครครับมีใครครับ นี่ข้างนี่ ข้างเนี้ย
เรียบร้อยนะครับ
บนรถอ่ะ บนรถบนรถอ่ะ
ในที่สุดท่อประปาเราก็แตกอีกแล้ว
คุณเอเล่ได้เขาได้ทีละบัดนี้
<laughs> คุณเอเล
เบียดทั้งคุณทั้งคุณอ่อนนี่บอกคือกัน
ฟังคุณน่าจะไปได้อยู่ครับฟังคุณน่าจะไปได้อยู่ ครับ เบียดไปทั้งคุณกันเลยครับ
สั่นแท้ เห็นไหม โอ้ยขาดขาดของเพิ่นเลยนะขาดตัวได้แต่เช็คว่า
ช่างต๊อบกับช่าง ช่างต๊อบกับช่างเทพเราก็ตอนนี้ก็พัก พักช่วงที่รถติดนะครับ รถปูนถอยเข้าไม่ถึง รถปั๊มนะครับ ก็ต้องรอกันนะครับ ตอนนี้ รอกัน ตอนนี้ก็กำลังหารถมาลากนะครับ ท่านใดที่เข้ามาก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง
รถรถมันแรงอ่ะแต่ใจคนไม่แรง
นี่ครับงานก่อสร้างหน้าฝน ก็ต้องทำใจครับ ทุกอย่างที่เราเห็นนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ร่ำรวยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจ
เป็นยังไงพอจะขึ้นได้ไหม กำลังหาทีมงานมาอยู่
ติดลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ
ไม่ได้ติดไรเดอร์
มาแล้วครับ รถคันที่จะมาดึงนะครับ มาดูกันครับมาดูกัน แมคโครไม่มีคนขับครับ
ไอ้กูไม่มีไอ้กูมีคนขับ มันออกทางนู้นได้ป่ะ
มาได้มาไม่ได้ มาลุ้นกันครับจะขึ้นไหม เดี๋ยว ลงไปไกลนะครับเผื่อมันขาดแล้วมันดีดมานะครับ โอเคขึ้นได้นะครับ
หายแล้วกูไม่จมเลยเนี่ย ข้าทำอะไรไว้เนี่ย
มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ โอเคครับขึ้นได้แล้วนะครับ
โอ้ลูกหมานี่มีแรงเอง ไม่ลึกเลย เอาไปเลย
เรียบร้อย
โอ้ได้หาย ได้สองเที่ยวแล้วเนี่ย
ถนนนะครับ รถปูนหนักด้วย จม นะครับ อืม ตรงโน้นนะครับ โอเคครับ เราก็ทำงานต่อนะครับ สู้สู้ <laughs> นี่ต้องใช้เทคนิคใหม่นะครับ ใช้สามเหลี่ยมนั่งปาดแล้วมันเจ็บหลังนะครับ ใช้แบบนี้เลย เสมอด้วย นี่ล่ะถนนคอนกรีตเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้สามเหลี่ยมเลย เขาเอาท่อ พี วี ซี พาดแล้วลากเลย สามนิ้วอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะทำให้ใหม่เลย
เขย่านิด
สั่นสั่นเขย่าเขย่าอ่ะ ทางแล้วจัด
ๆพังแล้ว แต่ถ้าใส่สามทางน่าจะพอดีนะ สามทางได้สวมเลยแน่นปึ๊กเลย
สามทางไม่ได้ครับเพราะตรงกลางมันจะเป็นรอย
อ๋อ
เป็นรอยข้อต่อ
ใช่ไหม
ครับต้องหาวิธีโอบมัน
อืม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 โอเคโอเค โอเคครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ เมื่อยครับเมื่อย นะครับ อาชีพสุจริตครับใช้แรงงานเนาะ เราเกิดมาจน แต่เราก็อาศัยว่าเราขยันทำนะครับ เราไม่เลือกงานนะครับ อยู่ได้ในสังคมนะครับ คำว่างานทำงานอะไรก็คือทำงานนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากติดตามคนหลงป่าหากินหาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ